อย่างนี้ กี่นาทีที่เฝ้าคอย วันที่สดใส
ฝันที่ฉันเฝ้ารอมานานแสนนาน All my dreams come true ยามเวลาพัดพาเรามาพบกันเปลี่ยนทุกวันให้เป็นจริง
ขอบคุณที่มีกันอยู่ตรงนี้
เราเกิดจากพลังแห่งความรัก นี่คือรางวัลที่แสนยิ่งใหญ่ Rise and shine สายรุ้งที่สดใสของเรา
Love, we got the power of love
จะไม่กันไรที่ปลายทาง และ finally วันนี้ก็เป็นของเรา
เข็มของนาฬิกายังเดินต่อไปไม่มีวันหยุด ชีวิตเกิดมาครั้งเดียวต้องใช้ให้มันสุดๆจะเดินหน้าหรือถอยหลังมันต้องมีสะดุด แล้วไง เดินต่อไปอย่าไปหยุดWe got it ต่อให้โลกนี้จะไม่มีแสงสว่างอย่าไปกลัวอย่าเอาแต่คิด We're gonna light it up พรุ่งนี้หรือวันไหนก็เป็นวันของเราว่าฟ้าลิขิตไว้ให้มันเป็นเรื่องจริง
แค่เพียงให้เราจับมือกันไป เราเกิดจากพลังแห่งความรัก นี่คือรางวัลที่แสนยิ่งใหญ่
Rise and shine
สายรุ้งที่สดใสของเรา
Love, we got the power of love
จะไม่กันไว้ที่ปลายทาง
This is our generation
และ finally วันนี้ก็เป็นของเราฟ้าหรือพายุจะมา ไม่ต้องไม่กลัว
ขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหม
เราเกิดจากพลังแห่งความรัก
นี่คือพลังที่แสนยิ่งใหญ่ Rise and shine สายรุ้งที่สดใส
ของเรา
Love, we got the power of love
จะไม่กันไว้ที่ปลายทาง
This is our generation
และ finally วันนี้ก็เป็นของเรา
ขอ
เสียงทุกคนหน่อยแล้ว
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ อันนี้ผมเป็นตัวแทนเลยใช่ไหม อยากจะบอกว่าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ทุกๆ sponsorship เลยนะครับที่เข้ามานะครับฝากสปอนเซอร์ไว้ด้วยแล้วก็ขอบคุณกิจกรรมวันนี้นะครับโอลิมป๊อปนะครับ คุณโอบขอบคุณแฟนๆหน่อยขอบคุณแฟนๆหน่อย
ขอบคุณพวกคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาสนับสนุนพวกเราในวันนี้หวังว่าพวกคุณจะมีความสุขมากๆสำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับผมไว้มีโอกาส
และขอบคุณทุกศิลปิน
ใช่แล้ว
ทุกทีมงานทุกคนนะครับที่เหน็ดเหนื่อยกันนะครับนี่คือมหกรรมดนตรีที่ฟุ่มเฟือยที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยทำมานะครับ ยาวมากเหมือนช่วยน้ำท่วมเลยนะครับ
ครับผม
และแน่นอนผมจะพูดประโยคสุดท้ายก่อนที่จะลากันไม่รู้ว่าเขาคิดดีหรือยังแต่อยากจะบอกโอลิมปัสว่าปีหน้าเจอกันไหม
This is our generation and finally วันนี้ก็เป็นของเรา
น้องๆกลับครับ น้องๆกลับครับคิวครับ
ไปแล้วยัง
ไปครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
น้องๆกลับครับคิวที่ 3 ครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครั บ
น้องๆกลับครับคิวที่4นะครับ ปีหน้าเราจะไม่มีพวกคุณนะครับครั้งที่5 นะครับ
ทุกคนกลับก่อนเลยฮะ
เชิญครับ ไปปีหน้าพี่ไม่มาแล้วครับให้คนอื่นมาแทนครับ ไปครับ
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่โอลิมปัส
เจอกันใหม่ครับ
เดี๋ยวไปรถติดเจอกันด้านนอก